สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นขนส่งรถราง แมปขนส่งรถรางในเกม Roblox กัน วู้ฮู้ ก่อนที่จะดู อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปกัน เออ อันนี้มันยาก อันนี้มันยาก ไป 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 จอด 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 โอเค ไปเลย ไป ไป เออ ตก ไม่ ผมตก เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จอดก่อน ไม่รอ เอ้ย ไป Go go go. เออ ขึ้นไป
สองหั้นไปแล้วนะ
โอเค ไปกัน
สองหั้นนั่นน่ะ
โอ้ย ตก ด่านขาวดำเล่นยากมาก
ว่าให้มันไปเดินผูกตกหั้นนะ
นี่ รีบไป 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 เกือบไป มันตกแค่ทีเดียว เออ ยัง โอ้ย สุดท้ายก็ตกอยู่ดี นี่ ไป ไปกันต่อ โอเค ปุ๊บ โอ้ไม่ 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 โอ้ โอ้ ตก ตกอีกแล้ว นี่ผ่านยากมาก ได้ละ ระเบิด โอ้ โอ้ อ๋อ ระเบิด เฮ้ย อะไร ทิ้งด้วย ไปกันเลย สาวคนนี้เขาน่าจะเก่งน่าดูเลยนะ โอเค ไปเลย ไป เดี๋ยว จากแล้ว มันจากแล้วเพื่อน จากแล้ว โอ้โห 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 กดกระโดดไปตรง มันจะลองเดินไปดู นี่ โอ้ หายไปแล้ว โอเค ไป ไป ไปเลย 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 มันจะจากแล้ว จากแล้ว โอ้ย ได้รอบสุดท้ายนี้ โอ้ย เฮ้ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เออ ได้ ด่านนี้ยากมาก ด่านนี้ยากที่สุดในโลก ไป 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 พอแล้ว ดู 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 โอเค เข้าไป มันจากแล้ว มันจากแล้ว มันจาก เกือบไป มันจาก มันจาก โอ้ย จอดไม่ทัน รอไป โอเค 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 โอ้ โอโอเค ค่อยๆ ใจเย็นๆ
ยาย
ใจเย็น โอ้ย เดี๋ยว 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 เวียง เวียง ไป ไป โอ้โห รอดได้ไงเนี่ย โอ้ ผมรอด โอ้โห โอ้ ไป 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 โอเค ค่อย ค่อยๆ เสียงเลย เออ รอด รอดเฉย โอ้โห โอ้ย สายถึงแล้วเนี่ย แล้วมัน ระเบิด ไปละ ได้เรียบร้อย โอ้โห โอเค ไป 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 เบรก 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 โอเค เดี๋ยวทัน ทัน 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 โอเค โอเค ไป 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 โอ้ย เดี๋ยวตก มันจะแล้ว โอเค
อ่ะ ไปทางปุ่นไป ทางใดครับ
โอ้โห โอ้โห ตก เรียบร้อย นี่ ดี โอ้โห ตั้งไกลขนาดนี้แล้ว โอ้ย มันเหินโน้นได้เหรอ เหิน เดี๋ยว จอด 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 เบรก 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 What? What? โอ๊ย อะไรนี่ โอเค โอ้ เกือบไป อือฮึ ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขึ้น ตูม โอ้ย เพื่อนรอดู โอ้โห มันนานไง โอ้โห ไป โอ้ย โอ้ย เนี่ย โอเค โอเค ไป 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 เร็ว มันมาอันนี้พอดีไง โอ้ย โอเค ไป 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 โอเค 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 จอด ไป ไปโลด ไปโลด ไปโลด
ต้องเอาจริง
โอเค โอเค ไป เฮ้ย จะรอดแล้ว จะรอดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ รอแป๊บนึง รอแป๊บ โอเค ผมไปแล้ว ผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว ไป โอ้โห นานมาก 2 นาที โอ้ โอ้ โน โอ้ โน โอ้ โน นี่ ทุกคนครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย